ฮะครับผม เราเดินมาถึงบูธตาง้าวแล้วนะครับผมโอ้เครื่องมือเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นเครื่องปลูกอ้อยบ่นี่ บ่เสีย เครื่องปลูกปิลิตบ่
ไม่ใช่ครับเครื่องปลูกธรรมดานี่แหละครับ
เหรอครับ
สามารถขยับร่องได้ร่องสามสิบสี่สิบแล้วก็ปรับเป็นร่องเดี่ยวได้
อ๋อ อ๋อ ขยับร่องได้นะครับ
เราดีไซน์ให้
อันนี้ อันนี้คือเขาเปิดให้ดูครับ
บำรุงรักษาง่าย
ระบบระบบยกดัมได้โอ้
สัปดาห์ที่แล้วเอาไป
น่าจะดูแลรักษาได้ง่ายดีนะครับเนี่ยอันนี้เป็นใบมีดสับนะครับ อ๋อเป็นเครื่องปลูกอ้อยแบบหยอดลำนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็น
สนใจลองมาลองก่อนว่ามัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พอให้เขาใช้ปุ๊บ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย อันนี้ครับ
ชุดมิกโฟครับเตรียมดินเฉพาะแนวปลูก
อ๋อตัวตีแนวเหรอ
mini combine ไม่ได้ต้องปิ๊กเป็นมิกโฟ
อ๋อบิ๊กโฟครับ บิ๊กโฟคือเครื่องมือตีแนวก่อนปลูกนะครับโอ้ ใหญ่ ใหญ่มากขาใหญ่หนา อ๋ออันนี้เป็นเป็นจะเป็นขาระเบิดดานนะครับสามขาแล้วก็จะมีตัว ตีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวบด บดดินนะครับ ก็ตีแนวนะฮะตีแนวก่อนปลูกแต่ว่าอู้เครื่องใหญ่มากเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ชุดผ่ากอฝังปุ๋ยนะครับตาง้าว อันนี้เป็นชุดผ่ากอนะครับเนี่ยมันจะมีใบสับหนึ่งสองแล้วก็ ลูกกลิ้งข้างหลังอีกตัวหนึ่งครับ นะครับตัวนี้น่าจะเป็น stopper นะครับ เราควบคุมให้มันจะลงลึกลงตื้นอยู่ตัวอยู่ที่ตัวนี้นะครับหนึ่ง อ่ะไปดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
ที่เบนซ์ที่ไปใช้อยู่
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ผมลงไปห้าสิบเซนแล้วนะแทงไป
อันนี้ก็
ไอตัววัดเลยนะ ยังไม่ทะลุดานเลย
คล้ายๆตัวฝังปุ๋ยนะครับนี่อ่านี่ไง ripper กรีดใบฝังปุ๋ยตาง้าวนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ผ่า แล้วก็ตัวนั้นฝัง ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวบดนะครับตัวที่สามตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็น โอ้ระบบเพา พี ที โอ ปั่นปุ๋ยนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นเพา พี ที โอ นะครับ อันนี้ก็ถ่ายไปแล้วเครื่องปลูกอ้อย ตัวนี้เป็นเครื่องตีใบนะครับ ค่ายเดียวกันไหมเนี่ย ไม่รู้อ๋อตาง้าวน่าจะมีสี่ตัวนะครับที่เขามา เต็นท์นี้นะครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับแบบยก ยกแบบดูแลง่ายนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดฝาข้างบนนะครับ ก็คือยกขึ้นอย่างนี้เลยเปลี่ยนใบมีดเปลี่ยนอะไร ซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะครับก็เออน่าใช้เหมือนกันนะครับ ร่องปลูกก็ปรับได้ครับจะให้ ห่างที อันนี้เป็นเครื่องตีใบนะครับเป็นคล้ายๆกับพวกตัดอ้อยเนี่ยฮะเนี่ยไงเนี่ย อันนี้ก็คือเครื่องตัดอ้อยแบบ ยังไงล่ะ ตัดอ้อยลำอะพวกใช้รถไถลากเนี่ยมันจะมีรูปอยู่ ประมาณนี้ เครื่องตัดอ้อยนะครับแบบ ชาวไร่แบบบ้านๆเราที่ทุนน้อยนะครับผมก็คือ ตัดกองครับตัดกองแล้วก็เอารถชีพชีพประมาณนี้เนาะ อ่ะชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาดูเครื่องปลูกของ เอช เค เอส หน่อยครับสีกำแพงแสน สีกำแพงแสนครับพอมาสองตัวมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ น่าจะเป็นสามสิบกับห้าสิบหรือเปล่าอันนี้ร่องใหญ่มาก เนี่ย โอ้ร่องใหญ่มากน่าจะเป็น หัวห้าสิบหรือเปล่านะครับนี่ โอ้อันนี้ยังเสียนี่ คืออะไร
อ่าผ่ากอครับ
ผ่ากอ โอ้ปุ๋ยบริษัทซีสอบผมบ่เนี่ย
อันนี้ใส่ได้ทีห้ากระสอบ
ห้ากระสอบโอ้โหมันเป็นล้อลากเหรอครับหรือไง
อ่าใช่ครับล้อเรียกจากตามผ้าพี่ ตอนนี้มันมันมันเหมาะกับ ถ้าเป็นอ้อยอ้อยอ้อยต่อสองอะมันจะเห็นเห็นชัดมากกว่า
โอ้
ผ้ากลางกอ
อ๋อผ่ากลางกอ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไป
เพื่อให้อ้อยงอกดีอย่างนี้เหรอครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไป อืมนี่ครับ มันลงตรงนี้อันนั้นมันใบใบสับก่อน
อาจารย์จารย์สับสับผ่ากะผ่าตัวอ้อยอะตัวนี้เป็นจานแหวก
นี่ครับคืออุปกรณ์ทำอ้อยนะครับสนใจค่ายไหนก็ไปเลือกใช้กันเอานะครับผม แล้วก็อันเนี้ยเป็นน่าจะ สับ สับฝังปุ๋ยนะครับ หกใบ อันนี้เป็น พี ที โอ เหมือนกันนะนี่ นี่ครับ พี ที โอ ปั่นปุ๋ย แล้วก็เครื่องมือฉีดยา ของค่าย สีกำแพงแสนนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
เอ่อตัวนี้เป็น ไอเครื่องใส่ปุ๋ยไปครับ
อ๋อเครื่องใส่ปุ๋ย
ครับแต่ได้เป็นเปิด
มันจะมีริปเปอร์ด้วยอ๋อ นี่ครับตัวปั่นปุ๋ยจะเป็นล้อ ตัวปั่นปุ๋ยจะเป็นล้อนะครับ เป็นล้อยาง
มันเป็นเหมือนตัวฝังปุ๋ยในใบอ้อยครับ
อ๋อตัวฝังปุ๋ยในใบอ้อยแบบพวกอ้อยตออย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
แบบไม่ต้องเอา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเผาใบอย่างนี้เหรอครับมันผ่าไปเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โอเคครับเข้าใจแล้ว นี่นะครับผมเครื่องมืออุปกรณ์เยอะแยะมากมายครับไม่รู้ค่ายไหนครับ ชอบค่ายไหนก็เลือกใช้กันดูนะครับ อันนี้เขามีตัวฉีดยาด้วย ตัวพ่นยาของสีกำแพงแสนสองร้อยลิตร สองร้อยลิตร
ร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน
อ๋อแต่แต่ว่าวันนี้เอามาโชว์แค่ตัวนี้
ครับเล็ก
อ๋อ สองร้อยห้าร้อยหนึ่งพันโอ้รุ่นใหญ่ๆก็มี อันนี้คืออะไรครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นพวน พวน ใส่ปุ๋ยเหมือนกันครับ
อ๋อพวนใส่ปุ๋ยหกใบสับ
ใช่ครับใส่ร่องแบบ
โอ้โห
หรือหญ้าอะไรเงี้ยมันก็
ครับ
ก็พรวนได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยได้
อ๋อครับผม
ยางก็จะขาด
ราคานี่เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปด อ๋ออันนั้นมันหัวหัวเท่าไหร่ครับตัวนั้นตัวใหญ่
เอ่อตัวนี้แปดหมื่นแปดครับ
แปดหมื่นแปดหัวหัวเท่าไหร่สี่สิบ
สี่สิบเซน สี่สิบเซนครับ
อันนั้นล่ะ
ตัวนี้สามสิบเซนครับเจ็ดประมาณเจ็ดหมื่นแปดครับ
สามสิบเซน เจ็ดหมื่นอันนั้นแปดหมื่นเอานี้แหละครับ
ตัวนี้หนึ่งแสนสามหมื่น
หนึ่งแสนสามหมื่นโอ้ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ
มันดีตรงที่มันใส่ปุ๋ยเยอะ
ใช่ใส่ปุ๋ยเยอะๆคือใส่ทีเดียวนี่ยันเที่ยงเลยละมั้งนี่ <laughs> โอ้ครึ่งวันแล้วครับ
ๆได้ครึ่งวันได้เลยครับ
อัตราการลงนะครับต่อไร่
ตัวนี้อยู่ที่ พื้นฐานเลยมันห้าสิบ
ประมาณห้าสิบอ๋อไร่หนึ่งไร่ละกระสอบประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับพื้นเราตั้งไว้ประมาณนั้น
อ๋อครับครับ
หรือถ้าจะจะเอาเพิ่มก็ได้แต่เราต้องเป็นสเตอร์
อืมหรือไม่ก็จะลดก็ได้แต่ต้องแต่ต้องเปลี่ยน
ครับลดก็ได้เพิ่มก็ได้
อืม ครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม อ่ะพาชมไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นบูธเครื่อง พ่นยา ของบริษัท เจ อาร์ การเกษตรนะครับ เยอะแยะมากมายเหมือนกันครับผมโอ้ดูทั่วไม่ทั่วถึง นี่ครับอันนี้ก็ตีใบ นี่ก็จะเป็นโอ้คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อ่ะ คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ยอ๋อน่าจะเป็นที่หว่านปุ๋ย ดูทรงแล้วไปพาชมไปเรื่อยๆครับนี่ก็เป็นที่หว่านปุ๋ย อันนี้เขาเรียกที่หว่านปุ๋ยไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้แบบแบบใส่หางรถไถใช่ไหมครับโอ้
เครื่องโรยขี้ไก่ครับ
อ๋อเครื่องโรยขี้ไก่ ขี้ไก่แบบเป็นขี้ไก่สดๆนี่เหรอครับไม่
ขี้ไก่แกลบ
อืมขี้ไก่แกลบ
ที่เอาออกมาจากฟาร์มไก่
อืมครับครับครับ โอ้แบบใส่หางรถไถก็มีครับแบบสะดวกสบายเนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอเคเลยครับมันจะตีแบบ ตีออกเลยโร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 ยไปเลย นี่ครับแต่ว่าเครื่องมือพวกนี้ก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ บริษัทโบพัฒนาการเกษตรนะครับ เนี่ยชื่อตามนี้เลยครับ เนี่ยเครื่องมือก็คล้ายๆกันหมดอย่าง
คาดสปริงครับ
คาดสปริงใช่ไหมครับ
คาดสปริงอเนกประสงค์
อันอันนี้ก็คาดสปริง
อันนี้สามารถที่จะขับได้เองโดยที่ไม่ต้องมีคน
แบบ ตอนอ้อยงอก ใหม่ๆนะครับเนี่ยตัวนี้
อ่านะฮะ
ราคาก็ไม่น่าจะแรงนะครับก็
ตัวนี้จะ
ราคา
จับต้องได้
ย่อมเยาตัวนี้จะครบวงจร
ครับ ครับจับต้องได้ครบเครื่องเรื่องปลูกอ้อย
คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช้พัดตัวเดียวเนี่ยมันดึงได้ทั้งตัว
นี่สนใจตัวนี้เนี่ย อย่างเท่เลยเนี่ ย
auto steering ด้วยแล้วก็ตัวโดรนด้วย
เอาไปทำรุ่นมันในร่องอ้อยได้เลยนี่
สามารถตัวเดียวคือพูดง่ายๆว่าไปถึง
เป็นเพาพีทีโอนะครับ
ไปถึงที่แปลงเนี่ยกางเต็นท์ปูเสือนอนดูเลยได้เลย
ปั่นปุ๋ย
นะฮะ
นี่ครับบริษัทโบพัฒนาการเกษตรนะครับ
ทางซ้ายอยากจะให้รถไถไปแบบไม่มีคนขับทางขวาปล่อย
อื ม ไม่รู้จะชมค่ายไหนก็ดีเลยโอ้ยล้มนะ
อ่าฮะ เออ
อันนี้คือบูธไหนเนาะนี่เนาะ
โอ้โห
บริษัทสยาม
อันนี้แบบว่าเด็กรุ่นใหม่ก็สามารถทำงานแทนคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะ
อิมพลีเมนต์จำกัดนะครับ นี่ก็อุปกรณ์เครื่องมือปลูกอ้อยเหมือนกันนะครับ
แบบนี้ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้คุ้มจริงๆท่านสามารถที่จะเช็ค
โอ้เยอะแยะมากมายกลายกรองเลยครับโอ้หลายตัว
ทุกอย่างผ่านมือถือได้นะ
เอาครับชอบค่ายไหนก็
นะครับความแม่นยำ
ดูกันเอานะครับโอ้อันนี้
นะครับ เมื่อกี้มีลูกค้ามาถามแบบน้ำหนักได้เท่าไหร่นะกี่โลนะห้าสิบ
น่าจะเป็นตัวตีแนวละดูแล้วอ่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบกิโล
โอ้ใหญ่มากเลยครับตัวนี้
ห้าสิบลิตรนะครับตัวเขาเองเนี่ยประมาณกี่กิโลนะ
อ่ะอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะผ่านไปเลยนะครับ อันนี้เป็นโรตารี่
อ๋อนะฮะ
อันนั้นก็จะเป็นค่าสปริง
ยกเองได้นะ
โอ้มีหลายรุ่นหลาย
นะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมที่เริ่มนำมาใช้กับ
อย่างเลยนะครับผม
ด้านหลังเลยนะฮะ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นผานไข่เฮงหลีนะครับ
ตอนนี้ทองเหลือสิบห้าเส้นแล้วนะ
ทองเหลือสิบห้าเส้นแล้วใช่ครับ
สรรพคุณนี่เราไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ
อย่างที่บอกว่าขับรถไถยันมานะครับไม่ใส่เสื้อก็ได้แต่ต้องใส่ทองเท่านั้นนี
ก็เขาตีตลาดแบบ สุดยอดแล้วอู้สับหมก สับหมกของไข่เฮงห่ลีนะครับ
บอกเลยครบ
ดูราคาก่อน
บาดใจ
เก็บของแป๊บ
โอ้แสนเจ็ด
อ่ะ
สับหมกแปดใบนะครับ
ใครอยากได้อะไรเดินมานะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เปิดขวดพัดนะครับพวงกุญแจ
ค่ายไข่เฮงหลี
ต่างๆนะหรือว่าเสื้อหรือว่าปุ๋ยใครยังไม่ได้ของอะไรนะเริ่มเลยนะฮะผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะเดินมาที่บูธของเราเลยยันมานะครับรวมถึงไทย
นี่ก็จำเป็นนะครับสำหรับชาวไร่อ้อย นี่ครับแปดใบยาวมาก อันนี้ก็จะเป็นสี่ใบ
เดินมาลงทะเบียนหน้า
สับหมกสี่ใบนะครับ
ด้านหน้าจุดนี้นะฮะเป็นจุด
ครับ
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดของไคยังหลีครับ
ที่หนึ่ง ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะมาลุ้นรางวัลจับฉลากจับไข่กับน้องไม้น้องไม้ชอบจับ
ใหม่ล่าสุดเลยเหรอครับ เสีย เอาไปลองไหม
ไข่แบบไหนก็ได้จะฟองหนึ่งสองฟองสามฟอง
เหรอ
นะแปดฟองก็ได้นะฮะเสร็จแล้วนะนะฮะจับไข่เสร็จ
<laughs> นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น
เสียงเสียงไปถึงแล้ว
สี่ใบนะสับหมกสี่ใบเดี๋ยวดูราคาก่อน
เสียง ไม่ตอนนี้เดี๋ยวเขาเ
ขออนุญาต
ต่างกันเยอะไหม
ขาเขาเรียกเขาเรียกคนเปิดงานแล้ว
ขออนุญาตนะฮะ
อันนี้แปดหมื่น
อ่าเขาเรียกคน
ใช้เสียงเบาๆนิดนึง
แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวลงทะเบียนเสร็จปั๊บก็ขออนุญาตนะฮะเชิญเข้าไปที่ส่วนกลางก่อนนะครับ
อันนี้เป็นสาฐาน บุกเบิกนะครับฐานบุกเบิกหางสี่
เดี๋ยวเขาจะ มาไล่ผมก่อน
จบ
นี่ครับราคาเขามีบอกเลยแปดหมื่นนะครับ
จบจากจุดนี้แล้วนะไปที่ส่วนกลาง
ตัวนี้น่า
เออ
มาติดตามนโยบายดีๆสำหรับปีนี้ครับพี่นิว
จะเป็นย่อมย่อมลงมาครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หางสาม
เห็นว่าอ้อยเนี่ยราคา
น่าจะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นกลางๆนะ
มากเลยนะฮะ
มากเลยแล้วมันจะตีขึ้นทำไมล่ะ
เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับผม
แล้วบอกว่าแล้วมาเล่าให้ผมฟังด้วยนะว่าวันนี้ราคาเป็นยังไง
เอาพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีคุณพี่ครับมาจากไหนครับ
พอดีเจอบูธไคเฮงหลีครับเนี่ย
มาจากที่บ้าน
ไคเฮงหลี
อาสกัด
ตาสกัด
เอ่อ
ค่ายดังค่ายดังครับ
อะไรครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรถโซลิดนะครับผมถ่ายไปแล้ว
แม่สอง ดีต้อนรับ
วันนี้เขามากันสอง
มากอันนี้ add ไลน์เรียบร้อย
สองบริษัทขายเนาะแต่ว่ายี่ห้อเดียวกัน
ได้เลย
นี่ครับโซริด อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบห้า ตัวนี้จะเป็นร้อยห้าครับตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ใหญ่มากตัวนี้นะ โซลิดรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีเนาะ แก้วแก้วแก้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เจ็ดสิบห้าแรง
อ่ะนะครับอ่ะได้แล้วนะครับมาเลย
ตัวนี้สาม สามสิบห้าหรือห้าสิบแปดไม่รู้ว่ายันมาเขาดูข้างหลังหรือข้างหน้าเนาะ แรงมาโอ้โหโดนการเกษตรลำนี้ ใหญ่มาก
นะครับหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วก็ไปที่กลางนะครับไป รับฟังนโยบายปีนี้นะครับของทางโรงงานน้ำตาลแล้วก็ทางสมาคมนะครับ
ใหญ่มากใหญ่มาก ดูใบดิ
ครับ
ใบใหญ่มาก
วันนี้ในท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่า
น่าจะ สองใบรวมกันน่าจะร้อยน่า
ก็มาเปิดงานด้วยครับพี่นิว
ใช่
จะเมตรห้าสิบหรอดูแล้ว
นะครับ ทีมงานเราก็คึกคืนมากเพลงไม่มีก็เต้นได้นะ
อือหือ
ฮะ
สวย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 ครับสนใจ
เสียงคนลือ
อะไรยังไงก็เข้าไปสอบถามได้นะครับผม
ร้องเองนะ
ตามศูนย์ขายรถ
วันนี้มีนักร้องกิตติศักดิ์รับเชิญมาจาก
ทั่วไปเลย
วาย ซี ที ด้วย
ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงเลยเยอะแยะเหลือเกิน เนาะ
ผมขอเพลงจีจ้าหนึ่งเพลงครับ
ไปไหนแล้วอ่ะเซเบตอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อนะวันนี้เราอยู่กันไปยาวๆถึงสี่โมงเย็นเลยนะฮะใครที่
หืม โอ้นู่น
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปฟังที่ส่วนกลางเรียนเชิญที่ส่วนกลางนะฮะเดี๋ยวพวกเราจะเบรก
นี่ครับเรามาถึงบูธของโชคทวีแล้วนะครับโชคทวี
สิบนาที
การเกษตรนะครับ
เนี่ยหลังจากที่เข้าไปที่ส่วนกลางเรียบร้อยกลับมาเจอกับเราทีมงานเดียนมากนะฮะวันนี้นะฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ
สีสันแบบ ลายยักษ์นะครับลายอะไรนะหนุมานเหรอ นี่ครับโชคทวีการเกษตรนะครับ ก็สีสันก็โดดดา โดดเด่นโดนตาโดนใจเหมือนกันนะครับ เอาเดินชมไปเรื่อยๆครับเครื่องมืออุปกรณ์ทำอ้อยก็คล้ายๆกันหมดแล้วฮะ สวัสดีครับผม มายังไงจะเอาอะไรไปใช้อีก ไม่เจอกันเลยนะช่วงนี้นะ
ค่าใหญ่ครับปลูกว่าเพื่อแล้วอยู่
คือว่าสิไถคือเบอร์เอิญ
นั่นแล้ว
ว่าท่านแล้วบ่เอิญเด้ออย่าลืมเด้อ
น้ำใส่ไหวอยู่
สูบน้ำเสียอ้อยเอาฝนตกแล้วเดี๋ยวมื้อนั้น
หอดพ่อตำหนึ่งพ่อดิดไล่ๆ
อ๋อ เอาไปใส่วะนี่ <laughs> ไงฮัก เอามันก็บ่หมุน มันจะทับเท้าดิ โอ้ แจ๋วเลยผมว่า โอ้น่าจะเป็นริปเปอร์ระเบิดดานครับนี่ ของค่ายโชคทวีการเกษตรนะครับ โอ้สวยสวย สวยทุกค่ายเลยครับผม ไปเลือกใช้กันเอาครับชอบค่ายไหน บ่เห็นผู้ขายเลยนะครับบัดนี้ ผู้ใดผู้ขาย นี่ครับ เครื่องมือโอ้เพียบ อันนี้เป็นเครื่องพ่นยา ฉีดยาคุม ครับผม ถ่ายเพลินๆ ก็อู้มันเยอะจะเหลือเกินไม่รู้จะเจาะลึกยังไงนะครับ ก็ เขาน่าจะมีเพจติดต่อนะครับนี่ค่ายโคตรทวีการเกษตรนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับผม